นี่ครับลูกค้าครับตะแคงโชว์ไปเลย ที่หลาย ๆ ท่านถามมานะครับ ว่าที่เรานำเสนอไปโซฟาแหย่งหรือไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานอื่น ๆ นะครับ ใต้ท้องผมขอย้ำเลยว่าทางร้านผมทาสีให้หมดเลยนะครับนี่ครับ สวย ๆ แบบนี้เลย อันนี้คือใต้ท้องนะ ใต้ท้องของตัวแหย่งนะครับ นี่ด้านหน้าคุณลูกค้า ความสวยสีเป็นแบบไหนนะครับ ใต้ท้องของผมเป็นแบบนั้นเลยนะครับท้าพิสูจน์เลยทางร้านเราไม่ต้องกลัวคุณลูกค้า ตรงเนี้ยที่ไม่ได้ทาที่เท้าคุณลูกค้าเพราะเดี๋ยวเราจะติดสักหลาดรองให้นะครับ ตัวนี้เป็นแหย่งไซส์เมตรนะครับนำเสนอไปแล้ว นี่ครับพามาดูใต้ท้องชัดๆกันอีกทีหนึ่งนี่เลยคุณลูกค้าให้ดูไปเลยครับรายละเอียด งานไม้แน่นหนาครับ ตัวคานรับ 3 ตัวโครงสร้างอย่างหนาครับ ไม้ตัวนั่งแผ่นหนา 1 นิ้วนะครับ 13,999 บาทมารับเองหน้าร้านนะครับ ราคาปกติอยู่ 15,900 บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามทางร้านมาได้เลยนะครับไซส์ 1 เมตรคูณ 2 เมตรครับ